อือหือ เรียบร้อยนะครับ จบไป บวกที่ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาทครับ เกินเลเวลอีหลี เกินเลเวล โอ้โห สุดยอด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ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 
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผมเซียนอ๋องเต็งหนึ่ง และในวันนี้เราอยู่กับเกมโชคลาภแห่งคเนศนะครับ หรือหลายคนเรียกว่ากนิชานะครับ อ่ะ โอเค ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ คุณดูคุณผู้ชมนะ ที่อ่าเข้ามารับชมแล้วยังไงฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ อ่ะ โอเค ในวันนี้นะครับ เราก็มาเล่นในช่วงเวลา bonus time นะครับ ถ้าจะนึกถึงเล่นแล้วให้มันแตกง่ายและเล่นแล้วให้มันมีเปอร์เซ็นต์แตกมากยิ่งขึ้นก็ต้องตามในตัวกลุ่มนะครับ เอาละนะครับสำหรับตัวกลุ่มขึ้นให้ดูกันตามนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยสามารถพูดคุยนะครับ สอบถามสุดเทคนิคแนวทางการเล่นต่างๆ ได้นะครับ พบปะเพื่อนใหม่ๆได้ทุกวันนะ ก็จะมีตารางเกมนะครับ ที่จะแจ้งเข้ามาเล่นทุกวันนะครับวันละ สี่ห้า เวลาด้วยกันนะครับ ก็ตามเอาจะตามเวลาไหนก็ได้นะครับ จะเล่นเกมไหนก็ได้นะอ่านั่นแหละก็อย่างน้อยก็ลดโอกาสนะครับในการเกลือได้น้อยลงนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจเข้ากลุ่ม bonus time นะครับ ก็กดลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะ โอเคสำหรับนี้เรามีเคล็ดลับการซื้อฟรีมาฝากกันนะครับสำหรับเกมกนิชานะ โอเค ก็จะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่านะครับ จะพูดมากทำไมล่ะ โอเคไป เอาครับ ก็ทุนน้อยน้อยถึงน้อยมากๆ น้อยระดับแบบน้อยสุดๆอ่ะ เออ นะครับ ก็มาดูกันครับ อันดับแรกก็ ง่ายๆครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะ auto ไปเลยครับ bet หนึ่งสิบ auto ครับ ตามนี้เลย อืม นะครับ เพราะว่า bet หนึ่งเนี่ยมันเป็น bet พื้นฐานของมันนะ เราก็ต้องเริ่มจาก bet พื้นฐานไปก่อน อ่า นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะไปเล่นแบบ เล่นแบบ เล่นแบบยังไงอะ ไม่เอาตามพื้นฐานของมันนะมันก็จะยากหน่อยนะ เฮ้ย แม่กนิชานะครับ ลุงบังเปล่า เอ้า ได้ลุงบัง โอ้โห สิบสี่บาท แม่แต่ว่าได้น้อยนะ เออ นะครับ แต่ว่าได้ครับ ยี่สิบบาทก็ อืม กึ่งเลเวลนะ <laughs> นะครับ ให้ไปกึ่งเลเวล ไม่เกินเลเวลก็แล้วกัน เออ อ้าว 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 เข้าฟรีเกมเฉยเลย เฮ้ย เอาแบบนี้ก็หืมสุดยอดดีครับ มาอย่างนี้ มาอย่างนี้ก็สุดยอดดิ โอ้ย เข้าฟรีไปเลย แม่งแล้วเรียงยาวเลยนะครับ เอ้า ได้มาอีกตัว อีกตัวเปล่า อีกตัวเปล่า อีกตัวหนึ่งหรือเปล่า โอ้ย ได้มาห้านะครับ ห้าฟรีนี่ก็เท่ากับว่าสิบ สิบหมุนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าได้สี่นี่ก็คือแค่แปดนะ สำหรับ กนิชาเนี่ย ฟรีเกมก็น่าจะน้อยหน่อยนะ อืม ยี่สิบสองบาทครับ โอ้แต่แบบไม่ต้องซื้อเลยนะ ไม้แรกก็ให้เลยครับ เออถือว่าดีนะมันเกินเลเวลดีนะเออจังซี่ละจังซี่ละเอิ้นว่าเกินเลเวลนะเข้าใจป่ะ โอ้โหมาครับยังไงเปลี่ยนเป็น Q ดิอุ้ยได้อยู่ได้คูณครับมาคูณเท่าไหร่คูณสิบแปดยี่สิบแปดโอ้ย bet หนึ่งเสียดายนะแม่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ bet หนักแล้วแบบเข้า free game แบบนี้คือดีมากเลยนะ อืม ก็สำหรับใน free game นะครับเปลี่ยนจากตัว Y นอก free game กลายเป็นตัวคูณแทนนะ อ่า แล้วถ้าเกิดว่าเราได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่า ผมจะเรียกว่าไงดีอ่ะเรียกว่าบ้องบ้องสั้นบ้องยาวก็แล้วกันนะถ้าเกิดว่าได้บ้องยาวแบบนี้ก็คือแบบตัวคูณก็จะหนาหน่อยนะได้บ้องสั้นก็ตัวคูณก็จะเริ่มที่สองนะครับอืม ประมาณนี้เลย ก็เปรียบเทียบกันง่ายๆนะ อ่าลุ้นฟรีเฮ้ยโหลดมานี่คือฟรีในฟรีด้วยนะ โหลดมานี่คือฟรีในฟรีเลยนะ คูณสิบสองนะครับ สิบบาท โอ้ยคูณหก สามสิบครับ แต่ว่า ไม่ได้ฟรีครับสี่สิบหกบาทเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยมันแจกฟรีเกมให้แบบฟรีๆนี่ก็ได้เยอะนะร้อยกว่าบาทเลยครับ เนี่ยครับเห็นไหมถ้าเกิดว่าเป็นบ้องยาวนี่ก็จะคูณเยอะหน่อยนะ คูณสามนะครับบ้องสั้นก็จะคูณสองนะ เออยี่สิบสี่บาทโอ้โหได้เยอะนะเนี่ย ทำเป็นเล่นแหมร้อยสี่สิบเก้าบาทเลยนะครับโอ้ยมันเกินเลเวลอีเหลียนะบ่ต้องเกาอย่างหลายแล้วเออ นะครับ โอเคมาดีอย่างเงี้ยผมก็ อัด bet อัด bet สองก็แล้วกันนะนะครับ อัด bet สองกดมือนะ นะครับอัด bet สองกดมือ โอ้ย โอ้โห ลุงบังดีแบบนี้สามสิบเจ็ดบาทครับ แม่หลายคนสงสัยแล้วมันเป็นเคล็ดลับการซื้อฟรียังไงเออเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา นะเออสี่สิบเก้าบาทครับ เคล็ดลับของการซื้อฟรีเราวันนี้ก็คืออ่า เราจะเลือกหน้าเกมสวยๆนะครับแล้วก็ซื้อฟรีเกมนะง่ายๆเลยเออบอกไปเลย บอกง่ายๆไปเลยเคล็ดลับอ่ะ นะครับ เห็นหลายคนเขาซื้อกันแล้วแบบ มันได้ฟรีเกมดีนะครับเลือกหน้าเกมสวยๆอะไรเงี้ย แล้วก็ซื้อฟรีอะไรเงี้ยนะครับอ่าอย่างหน้านี้อะครับก็ร้อยห้าสิบบาท จัดไปโลดไม่ต้องสงสัย นะไป สี scatter ก็แปดหมุนนะครับได้หมุนน้อยไปหน่อยนี่บ้องยาวก็คูณสี่นะครับบ้องบ้องบ้องยาวที่สุดก็คือคูณสี่นะบ้องสั้นสุดคือคูณสองนะครับอ่ามันก็จะโชว์ให้ดูตามนี้เลย นะครับ โอเคซื้อฟรีไม้แรก ได้ไหมเนาะ อุบะอุบะเจ็ดบาท เจ็ดบาทนะจ๊ะนะจ๊ะนายจ๊ะนะครับ ก็สำหรับช่องผมนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นคลิปที่สิบสี่แล้วนะครับยังไงใครที่อ่าเข้ามาดูคลิปแล้วนะครับก็ดูหากดูแล้วชอบใจชอบใจก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยก็แล้วกันนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะ อ่านะครับโอ้คูณสิบสองครับโอ้ยร้อยสี่สิบแปดบาทไปดิ เฮ้ยมันเกินเลเวลอีหลีเด้ มันประมาณแบบขี้ๆได้ยังเสีย นะครับ เออนั่นละหกร้อยหกสิบสี่เหลืออีกสามฟรีเกมนะครับ เหลืออีกสอง เหลืออีกหนึ่ง แล้วก็ ตัวจ่ายไม่มีโอ้โหแม่น่าเสียดาย โอเคครับเราซื้อไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะบวกมาที่สองร้อยเจ็ดบาทก็ถือว่ากำไรนะครับเออ เปิด auto ไปเลยโอ้ยมาเจอหน้านี้ซื้อฟรีเกมสวยๆอีกแล้วนะแต่ว่าเงินไม่พอครับ bet สามก็พอซื้อไปเลยนะงั้นไป นะครับเจอหน้าสวยให้ซื้อฟรีไปเลยครับถึงแม้ว่า กด bet นั้นแล้วเจอหน้าสวย bet นั้นแล้วแบบ ไม่พอที่จะซื้อฟรีเกม bet นั้นก็ลดฟรีแล้วซื้อก็ได้นะเออไม่ใช่ลดฟรีลด bet นะครับเออเดี๋ยวก็งงกันตายห่าหรอกนะครับนะลดฟรีคืออะไรวะเออนะครับไม่มีคำตอบให้อีกเดี๋ยวอะงงงงงงไปกันใหญ่นะครับนะเลือกซื้อฟรีไม่ถูก นะครับลด bet แล้วซื้อนะครับเออไม่ใช่ลดฟรี ปะโถกูพาคุณผู้ชมมั่วแล้วเนี่ย อืม เดี๋ยวนะเราซื้อไปเท่าไหร่ สองร้อยตอนนี้กำไรแล้วนะครับเห็นไหม ผมบอกแล้วครับ เออมันต้องอย่างนี้ดิ แหมมาแบบเยี่ยมยอด เยี่ยมยอดประคึกคึกคึกนะครับ ประคึกประคึกประคึกบักคึกบักคึกสองหวย <laughs> อะไรวะ เล่นมั่ว ไร้สาระคูณไปเออร้อยเจ็ดสิบสามบาทโอ้โหดอกนี้คือแบบได้กำไรดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลยครับมันเกินเลเวลหันนะ เอ้ยร้อยเก้าเก้าครับ เถอะ ไม่ธรรมดาบอกเลย แต่ว่าทุนเราน้อยนะครับในวันนี้ถ้าเกิดว่าเล่นบวกมาเยอะก็ กำไรแบบพอประมาณก็จะเลิกนะเพราะว่าไม่อยากจะโลภหลายนะครับโลภหลายก็สิเบิร์ดดากเอานะครับเพราะฉะนั้นแล้วได้กระเดิกซะนะทำ จำไว้ ใครเล่นได้ไม่เลิก เบิร์ดกระโหลกเขกกระบาลให้นะอืม โหดร้ายโหดร้ายนะครับ โอ้หน้าเกมสวยมากเลยแต่มี scatter มานี่ไม่น่าเสี่ยง อ้าวแล้วเข้าฟรีเฉยเลยทีนี้เฮ้ยไม่ต้องซื้อเอาเกินเลเวล นะครับเออมันต้องงี้ดิ แต่อยู่ที่ว่าจะจ่ายดีเปล่านะเออนั่นแหละ ก็มาดูกันนะนะอืม เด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  อันน่ะอันน่ะอันน่ะไปดิเคเปล่าสวยได้ โอ้โหมีวายมีวายคุณมาไม่ให้นะครับ เสียดายเลยอะ โอเค ต่อให้ไหมมาครับมีสิบ มีสิบดอกนี้คุณ โอ้โห ต่อเบ้าหมีครับลุงบังครับคุณหกลุงบังเก้าสิบบาท บังขายถั่ว หรือขายโรตี อันนี้ไม่อาจรู้ได้ <laughs> มันคือบังอะไรไม่รู้นะครับบังกะดิชานะเออ บบอ้าวมาอย่างนี้ก็ สวยดีครับจ่ายแบบนี้ก็สวยดีครับ คูณสิบสองโอ้โหเจ็ดร้อยแปดสิบบาทสุดยอดเกินเลเวลเกินเลเวลนะครับยังไปต่อเรื่อยๆยังไปต่อเรื่อยๆดอกนี้สวยครับเก้าร้อยสิบห้าบาท เออมันต้องอย่างนี้ดิ สวยๆเลยนะครับคุณดูนะ อ่าเอาเรื่องว่ะหนึ่งพันสองร้อยสิบห้าบาทสวยๆไปเลยนะครับเออ สุดสุดมาอย่างเงี้ยขอสุดอีกสักหน่อยเพิ่ม bet อัด bet สี่สิบหน้านี้แม่งสวยซะด้วยซื้อฟรีเกมก็ไม่พออีกอ่ะ ไม่พอก็ไม่เป็นไรล่ะกูอัดซื้อทบยังไงไปเลยครับพันห้ามา ไหนๆก็ตามในช่วงเวลา bonus time อยู่แล้วนะครับ เสี่ยงเลยนะครับนะเออนั่นแหละโหวายมาสามร้อยหกสิบ แม่สุดยอด คือแบบดีเลยนะถ้าเกิดมาอย่างเงี้ย อ่ะเอาดิ ลุงบังว่าโอ้โหเจไม่ได้แม่เสียดาย ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะเข้ากลุ่มวัฒนธรรมนะครับคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะก็ปักหมุดให้แล้วเอาเรียบร้อยเข้าฟรีเฮ้ยแตกในฟรีไหนฟรี เกินเลเวลดีนะเออมันต้องอย่างนี้ดิ สุดยอด เอามีคุณมาอย่างนี้ก็เจก็ต่อดีครับแบบนี้คุณหกโอ้โห สี่ร้อยเฮ้ย เฮ้ย เอาดีครับเอาดีครับ เออแปดร้อยเจ็ดสิบบาท มาครับสิบไปต่อเปล่าคิวโอ้โหไม่ได้ คือแบบไอการแตกในของเกมกัญนิชานะครับก็ผมบอกว่ามันจะแตกต่างกับเกมอื่นนะถ้าเกิดว่ามันจะแตกในฟรีในฟรีคือมันแบบมันมามันมาบึ๊บบึ๊บเดียวเลยอ่ะเออมันให้เลยอ่ะนะครับถ้าเกิดว่ามันจะได้นะนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอีกอีกแบบหนึ่งที่แบบว่าแตกต่างเกมอื่นนะอุ้ยพัน ห้าร้อย ห้าสิบสี่บาทเลยครับ เอามี มีอีกไหมยังไงเอาเชิงเทียน เชิงเทียนเชิงเทียนก็ดูสวยดีเหมือนกันนะครับพันสองโอ้โห ปัดเถอะ เกินเลเวลขนาด นะ ไปอีกครับมีคูณมา คูณหกแต่ว่าได้น้อยไปหน่อย เหลืออีกสองฟรีนะครับอ่ามาดูกันว่าจะจ่ายกี่บาทกัน อือหือ เรียบร้อยนะครับจบไป บวกที่ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาทครับเกินเลเวลอีหลีเกินเลเวลโอ้โหสุดยอด โอ้บวกมา สี่พันห้าร้อย ครับเพราะฉะนั้น เลิกเลยก็แล้วกันครับ นะผมไม่ขอต่อแล้วฟรีเกมนี้ผมเลิกเลยครับก็นี่ก็เป็นแบบถ้าเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับในการซื้อฟรีเกมนะนะครับที่ผมก็เอามาฝากกันในวันนี้ยังไงก็ลองไปใช้ดูก็แล้วกันนะครับก็ผมพอเลยว่ะผมไม่เล่นต่อละ อืม เลิกอ่ะได้นะอยู่มานะใช่ไหม โถใครอยู่อยู่อ่ะไม่อยู่อ่ะมาดิ โอเคครับสำหรับนี้ก็พอแค่นี้นะครับเอาทุนมันที่น้อยมากๆนะเจ็ดสิบห้าบาท โอ้โหคือแบบ ตั้งแต่เล่นมาก็น่าจะเป็นอันทุนอันที่น้อยสุดแล้วนะเออน่าใช่แหละนะครับน้อยสุดละเจ็ดสิบห้า ก็เหลือจากที่เล่นมาเมื่อวานนะครับเป็นเศษเหลือๆนะก็มาต่อในช่วงเวลาประทำนะครับว่าไม่คิดว่าจะได้นะ อืมนะครับก็ที่คิดไว้ก็คือถ้าเสียก็เติมอีกอ่ะอ่าแต่ว่าได้เฉยก็โอเคถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีไปนะ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครดูแล้วชอบใจชอบใจฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กันด้วยก็แล้วกันนะครับอ่ะยังไงเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจเข้ากลุ่มวัฒนธรรมนะครับก็กดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะครับใต้คลิปนี้ก็ปักหมุดให้แล้วนะโอเคครับยังไงก็ เราไปเจอกันในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับอืมนั่นแหละเราติดตามว่าจะเล่นเกมอะไรดูอีกกันครับยังไงก็รอติดตามนะเอาละครับสำหรับนี้ผมก็ขอตัวพอเพียงเท่านี้นะครับเอาละโอเคขอลาไปเพียงนี้นะครับโอเคนะครับ เอาละผมเซียนอ๋อง ตัวเต็งนะครับลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับโอเคไปละโชคดีกันทุกคนครับ